สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ซิโก้หวังพาทีมพัฒนากว่าเดิมยกแข้งฮองอันยาลายมีเทคนิคที่ดีมาก แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากที่โค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเฮดโค้ชใหญ่ของสโมสรฮองอันยาลายพาทีมรั้งจ่าฝูงในศึกวีลีก 2021 ลีกสูงสุดของประเทศเวียดนาม ด้วยผลงานการลงสนาม 12 นัดชนะ 9 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยในตอนนี้มี 29 แต้มในเวลานี้ซึ่งล่าสุดนะครับอดีตกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยในวัย 47 ปีก็ได้ออกมาเปิดเผยเคล็ดลับของทีมจนประงาดขึ้นจ่าฝูงณตอนนี้กับผู้สื่อข่าวสยามกีฬาสปอร์ตไว้ว่า ต้องบอกเลยนะครับว่าปิโก้โชคดีที่เด็กฮองอันยาลายฝึกฟุตบอลมาตั้งแต่ 11 ถึง 12 ขวบเทคนิคพวกเขาดีอยู่แล้วผมเลยไม่ต้องมาปูเรื่องของเทคนิคแค่ใส่ใจเรื่องของแท็กติกเวลาเล่นวิธีการเล่น และก็แนวคิดว่าฟุตบอลมันต้องเล่นทั้งรุกทั้งรับ มันจะรุกอย่างเดียวไม่ได้ซึ่งหลักการวิธีมันก็แค่นั้นเอง อย่างไรก็ตามเด็กทุกคนภายในทีมก็เชื่อฟังผมฟังแนวทางแท็กติกการเล่นวิธีการเล่นเพื่อใช้การลงสนามว่าจะทำยังไงให้เล่นได้ง่ายที่สุด ทำแบบไหนให้เล่นไม่ยากซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่ต้องไปมองข้างนอกเรามองภายในทีมของพวกเราเสียก่อนว่าจะทำอย่างไรให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเรียนรู้โรอีกมากวันนี้มันก็แค่เริ่มต้นก็หวังจะให้ทีมเรียนรู้ระบบทั้งหมดในอนาคต โดยสำหรับโปรแกรมนัดที่ 13 ของฤดูกาลซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกฮองอันยาลายจะยกพลบุกเยือนทันกวางเน่นทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17.00 นาฬิกานะครับก็ช่วยเชียร์และเป็นแรงกำลังใจให้กับพี่ซิโก้ด้วยนะฮะ ซิโก้แฮปปี้นำฮองอันไลน์ทำได้ตามเป้าโฟกัสอีกเกมก่อนเบรกทีมชาติ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะกุนซือชาวไทยของฮองอันยาลายออกมาเปิดเผยว่าสุดแฮปปี้ที่นำทีมจบ 1 ใน 3 ได้ตามเป้าโฟกัสเกมก่อนพักเบรกทีมชาติ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะกุนซือชาวไทยของฮองอันยาลายออกมาเปิดใจว่าสุดแฮปปี้ที่นำจบ 1 ใน 3 ได้ตามเป้าหมายโฟกัสอีกเกมก่อนพักเบรกทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ล่าสุดนะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองซิโก้ออกมากล่าวว่าฮองอันยาลายนั้นโชคดีมากเลยที่ไม่พ่ายให้กับบินเยือง ที่วันนั้นบินเยืองเล่นกันได้ดีมากๆแม้จะทำประตูได้จากบราเดาและวันตวนแต่กลับโดนตีเสมอได้ทั้งสองครั้งโดยจบลงที่ผลเสมอกัน ทางนั้นบินเยืองทำได้ดีและฟุตบอลลีกเป็นหนทางที่ยาวไกลเราไม่สามารถเอาชนะได้ตลอดไปแม้จะเสมอนะฮะแต่ก็ยังรั้งอันดับที่1อยู่ในตอนนี้โดยจบเลกแรกและเราต้องทำการแข่งขันอีก5นัดในเลกที่2ดังนั้นผมเชื่อว่าผมและทีมงานสตาฟโค้ช พร้อมทั้งนักเตะจะเตรียมความพร้อมกันอย่างดีในเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ฮองอันยาลายของเราทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในตอนต้นฤดูกาลก็คือการพยายามจบ1ใน3ของตารางคะแนนและทำอันดับไปเล่นฟุตบอลเอเชียให้ได้ซึ่งตอนนี้ถือว่ายังทำได้ตามเป้าแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราต้องโฟกัสในเกมสุดท้ายกับบินกวางนินก่อนที่จะปล่อยนักเตะให้มีสมาธิกับการเล่นในนามทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ2ที่ UAE ในเดือนมิถุนายนนี้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของฮองอันยาลายจะออกไปเยือน ทันกวางนินในวันที่7พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17:00 น.นะครับ แสงซิโก้หวานตวนขึ้นรองดาวซันโวฮองอันยาลายยิงแซงซิโก้ไปแล้ว เย็นวันตวนนะฮะกองหน้าคนเก่งของฮองอันยาลายขึ้นแท่นทำลายสถิติยิงแซงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่สามารถทำประตูในนัดเปิดสนามเสมอกับบีคาแม็กซ์บินเยือน 2-2 การยิงประตูเมื่อนัดที่เสมอกับบีคาแม็กซ์บินเยือน 2-2 ทำให้เงียนวันตวนยิงไปแล้วในเกมอย่างเป็นทางการกับฮองอันยาลายถึง39ประตูและเป็นการแซงหน้าของผู้ฝึกสอนปัจจุบันอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ยิงให้กับทีมไป38ประตูใน4ฤดูกาล ปัจจุบันเงียนวันตวนขึ้นท่านเป็นคนที่2ของประวัติศาสตร์ของสโมสรฮองอันยูไลตามหลังเอวาโดกอนคาเวส อดีตกองหน้าของทีมชาวบราซิเลียนที่ยิงประตูไปทั้งสิ้น68ประตู ในการค้าแข่งกับทีมเมื่อปี 2009 จนถึงปี 2013 คนสู้ชีวิตอดีตเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยนรากรคณาทำงานโลตัสราชบุรี จากวิกฤตปัญหาไวรัสโควิด -19 ที่เล่นงานไปทั่วทุกวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นวงการฟุตบอลไทยลีกทำให้การแข่งขันต้องพักเบรกไปแบบยาวๆนักฟุตบอลถูกหั่นเงินเดือนเนื่องจากสโมสรไม่ได้รับเงินค่าสิทธิประโยชน์การถ่ายทอดสดรวมถึงเงินจากสปอนเซอร์ทำให้นักฟุตบอลหลายต่อหลายคนต้องไปหาอาชีพเสริมอื่นๆทำในตอนที่สู้ชีวิตอยู่กับช่วงโควิด ล่าสุดนะครับนรากรคณาดาวเตะในวัย 28 ปีซึ่งเป็นอดีตนักเตะเยาวชน 19 ปีชุดลุยชิงแชมป์เอเชียในปี 2012 รอบสุดท้ายที่ UAE ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน 25 นักเตะชุดเดียวกับเจชนาธิปสงกระสินที่ล่าสุดใช้เวลาว่างจากการเป็นนักฟุตบอลปิดฤดูกาลอยู่ไปทำงานประจำอยู่ที่โลตัสเอ็กเพรสจังหวัดราชบุรีเพื่อหารายได้เลี้ยงตนและครอบครัวพร้อมกับหาต้นสังกัดค้าแข่งด้วย นรากรคณาเล่าให้ฟังว่าหลังจากจบฤดูกาลกับศรีสะเกษ FC ผมก็กลับบ้านที่จังหวัดราชบุรี พอดีคุณแม่แนะนำให้ลองไปสมัครงานดูเป็น Lotus Express อยู่ตรงตลาดหนองโพเห็นว่าใกล้บ้านลองไปสมัครดูตอนนี้เพิ่งมาทำงานได้ประมาณ7วันแล้วครับทำงานวันละ9ชั่วโมงครับเข้างาน 15.00 นาฬิกาเลิกงาน 00.00 นาฬิกาซึ่งเป็นพนักงานธรรมดาครับทำทุกอย่างอยู่ในร้านที่ผู้จัดการเขามอบหมายให้ทำเราก็ต้องทำต้องสู้ไปก่อนครับ ดาวเตะวัย28 ปีนะครับรายนี้ยังเกิดเผยอีกนะครับว่าเรื่องฟุตบอลอาชีพผมก็ยังคงเล่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับพร้อมกับรับทุกข้อเสนอของทุกสโมสรเลยนะฮะ สำหรับนรากรคณาสร้างชื่อในการเล่นฟุตบอลกับทีมโรงเรียนกีฬากรุงเทพพร้อมกับผ่านการค้าแข่งกับทีมนักเรียนไทย15 ปีนักเตะโครงการช้างเผือกโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาในระดับม.ปลายติดทีมชาติไทยชุด U18 ปี U19 ปีชุดชิงแชมป์เอเชีย 2012 รอบสุดท้ายที่ UAE ส่วนระดับอาชีพนะครับผ่านการเล่นทั้งศรีราชาซูซูกิ FC ชลบุรี FC พัทยายูไนเต็ดไทยฮอนด้านครราชสีมามาสด้า FC BBCU FC การท่าเรือ FC ราชนาวีอุบลยูไนเต็ดและศรีสะเกษ FC ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งนะฮะสำหรับนรากรคณานะครับ
1, 2, 3, 4.